สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมในรายการ KC Game Content นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว Y.Sommer ครับผมผู้รักษาประตูบอลดำกำลัง 94 จากสวิตเซอร์แลนด์ครับผม โอเคนะครับผมอันนี้ผมเคยทำในส่วนของ Base Player ของ Y.Sommer ไปแล้วนะครับผมก็ครั้งที่แล้วก็รู้สึกเฉยๆกับตัวนี้มากๆนะครับผมแต่วันนี้นะผมจะมาทำการรีวิวในส่วนของฟีเจอร์ Fan Choice ของเขานะครับผมที่เขาว่าเนี่ยเหนียวจริงๆนะครับเหนียวจริงหรือเปล่า นี่เราต้องมารอดูกันครับ โอเคผมยานซัมเมอร์นะผมเรามาดูค่าพลังโดยรวมของเขากันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคนะครับ ส่วนนี้นะผม kicking อยู่ที่ 88 นะครับ กระโดดอยู่ที่ 94 physical contact 87 balance อยู่ที่ 82 นะครับผม ต่อก็ถือว่าเป็นค่าพลัง balance ที่ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับการเป็น goalkeeper เนาะ นะครับผมต่อมาก็เป็นค่าพลังโดย GK Awareness ก็คือค่าพลังโกโดยรวมที่ 98 นะครับผม การยืนการจับบอลอยู่ 99 การเคลียร์บอลที่ 99 แล้วก็ปฏิกิริยาที่ 99 แล้วก็ยืนตำแหน่งอยู่ที่ 97 นะครับ ถือว่าเป็นค่าพลังที่ กลางๆเป็นค่าพลังที่ปกติของโกในเกมนี้ไปแล้วนะครับผมมองว่า ก็โอเคนะครับ เป็น โกที่น่าใช้เอาลองมาใช้ได้เลยนะครับสำหรับยานซัมเมอร์ฮะส่วนในเรื่องของ playing style นะครับผมอยู่ที่ offensive goalkeeper นะครับก็ปกตินะครับผม ถือว่าเป็นโก สไตล์ปกติของเขาไปแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วผมก็จะมาทำการ เข้าไปเล่นให้ดูนะครับว่าซัมเมอร์ในร่างนี้เป็นยังไงบ้างครับ จังหวะนี้ยังไงครับเอลแบร์โอเว่นเอลแบร์ ปิโลครับ ฟาบินโย ส่งให้กับคาร์ลอส คาร์ลอส ส่งให้กับโอเว่น โอเว่นเสร็จปุ๊บ ลองยิงไป โอ้ซัมเมอร์ยังเซฟครับ ดูอีกทีฮะ โอเว่นยิงไปยังเซฟครับผม จังหวะนี้ครับผม โอเดนการ์ดโยนไปแล้ว เอลแบร์แตะไหม แตะไม่ถึงครับ ดิบาร่าจังหวะนี้เอาไง ส่งให้อาโนอีกรอบหนึ่งครับ แล้วโอเดนการ์ดโยนไป อาโนครับผม เห็นช่องแล้วโยนไปแล้ว โอเว่นครับยิงยังติดเซฟฮะ โอ้โห ดูอีกทีหนึ่งฮะ โอเว่นยิงไปยังเซฟครับ จังหวะนี้ครับดิบาร่าบุกบ่อยเหลือเกิน เอลแบร์ยิงไปครับก็เสร็จสิครับ ซอมเมอร์ยัง super save ครับ ไม่ยอมไม่ง่ายฮะ เอลแบร์ถึงหงุดหงิดเลย ดูอีกทีนึงครับ โยนมาแล้วเอลแบร์แตะแล้วยิงครับแต่มันตรงตัวไปฮะ จังหวะนี้หลุดมายังไงไม่รู้ปีโลยิงไปซอมเมอร์ยังเซฟครับ ดูอีกทีฮะโอ้โหหลุดมาไงไม่รู้ฮะโรนัลดินโญ่ เดลปิโลยิงไปแล้ว ซัมเมอร์ยังมีปฏิกิริยายังดีอยู่นะครับ ไม่งั้นเข้าไปนะครับลูกนี้ แต่บางทีครับมันก็ต้องเข้ามันเป็นธรรมดาครับผมโกเกมนี้ โอ้โห ส่งกลับหลังแล้วรู้สึกโยนลงออกมาแล้วแตะบอลครับเข้ามาแน่นอนครับผม โอเคครับจังหวะอีกทีหนึ่งฮะโอ้โหโยนไม่ดีครับเราแล้วเขาแตะบอลเข้าไปเลยครับ โอ้เสียดายครับลูกนี้ จังหวะนี้ครับ ทีเอโก้ครับหาแลนอยู่แล้วยิงครับ ซัมเมอร์ฮะไม่ยอมครับ โอ้โห ดูอีกทีครับว่าเป็นยังไงฮะโอ้โหทีเอโก้แล้วฮาแลนด์อยู่พอดีครับ แต่ซัมเมอร์ยังมีสติฮะยังรับบอลไว้ได้ครับ จังหวะนี้ว่าไงครับป๊อกบา มุลเลอร์ฮาแลนด์แล้วยิงมาอีกรอบหนึ่งครับแต่ซัมเมอร์ยังไม่ให้ครับลูกนี้ ดูฮะโอ้โหป๊อกบาครับผม แล้วมุลเลอร์ครับ ส่งต่อแล้วฮาแลนด์ว่างๆยังเซฟครับ ซัมเมอร์ไม่ให้ครับผม ส่วนจังหวะนี้ไม่รู้มายังไงฮาแลนด์ยิงไปเขายังเซฟฮะ โอ้โหซัมเมอร์ยังเซฟครับผมฮาแลนด์ถึงกับหงุดหงิดกันเลยทีเดียวครับ กูทำอะไรให้มึงวะดูอีกทีฮะฮาแลนด์แล้วมันว่างมากครับแล้วซัมเมอร์ยังไม่ให้ฮะ โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ที่ผมรีวิวยานซัมเมอร์ไปนะครับผมวันนี้ก็จะมาสรุปว่าเขาเป็น goalkeeper ที่โอเค แล้วก็สามารถเอาไปเล่นได้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการลง rank การเล่นในแมตช์ออนไลน์ต่างๆนะครับเป็นแคมเปญอะไรนี้เชื่อใจซัมเมอร์ได้เลยครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยวันนี้ขอตัวไปก่อนครับอยากให้รีวิวตัวไหนที่ผมมีหรือรีวิวอะไรวันนี้คอมเมนต์ข้างล่างเลยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม